สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมจักรพันธ์ยมจินดา
และดิฉันปาจรีย์สนสินพงศ์ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสนามเป้าข่าวเที่ยงเวลาข่าวของคุณผู้ชมกับข่าวทันเหตุการณ์และตรงไปตรงมาครับ
รวมถึงบันเทิงมื้อเที่ยงกับคุณเอิร์กพรหมพรนะคะวันนี้เราจะมาเปิดใจว่าที่เจ้าสาวคนใหม่ของตระกูลสารสินคุณบีปิยวันกันค่ะส่วน SMS ของเราวันนี้ 4552006 นะคะสืบเนื่องมาจากเสื้อผ้าของเราสองคนพิธีกรนะคะ
ครับ
วันนี้ใส่เป็นชุดบอลเชียร์ทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดนะคะเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้
อาร์มี่ยูไนเต็ดจะเตะกับ
ค่ะ
BEC เทโรศาสนะที่สนามกีฬากองทัพบกตอนเย็นๆ5-6
ค่ะ
โมงเย็นพรุ่งนี้ไปกันเยอะๆเลยนะครับไปเชียร์อาร์มี่ยูไนเต็ด
ค่ะ ไปร่วมเชียร์กัน
ท่านตอบมาด้วยนะ
ค่ะ
ผมมีคำถามแล้วก็จะแจกเสื้อ
ใช่ แบบนี้นะคะ
ส่วนผ้าพันคอเนี่ยเดี๋ยวแจกทีหลังแจกเสื้อก่อน5ตัว
ค่ะ ค่ะ
5ตัวคำถามผมมีอยู่ว่า ประธานสโมสรสุภาพบุรุษกงจักรเนี่ยหรืออาร์มี่ยูไนเต็ดเนี่ยคือใคร
ค่ะ
ง่ายจริงๆ
เราใบ้ให้ว่าสโมสรนี้ก็อย่างที่ทราบกันเป็นของกองทัพบก
ครับ
แล้วประธานสโมสรเป็นท่านใดนะคะ
ส่งมาที่คำตอบมาที่เบอร์ 455 2006 ครับ
ค่ะ 2006 SMS ของเรา ค่ะ
5ท่านแรกที่ตอบถูก
ค่ะ
ก็จะได้เสื้อไปเชียร์
อาร์มี่ยูไนเต็ดนะคะจะส่งให้ถึงบ้านค่ะส่วนประเด็นอื่นๆของเราวันนี้มีอะไรบ้างไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
อาร์มี่ยูไนเต็ดกัน
การเมืองเริ่มคึกคักหลังสภาผ่านกฎหมายลูกฉลุยรอผ่านวุฒิสภายุบแน่ ตรึงดีเซลยาวไม่เกินลิตรละ30 บาทต่อหลังสิ้นเมษานายกเบรกขึ้นราคาปุ๋ยหลังสั่งปรับเช้าเย็นยกเลิกสินค้าหลายชนิดจ่อขึ้นสถานการณ์น้ำท่วมเริ่มดีขึ้นเร่งฟื้นฟูเป็นการด่วนด้านญี่ปุ่นแผ่นดินไหวซ้ำเขย่า 7.4 เตือนสึนามิก่อนยกเลิกบันเทิงมื้อเที่ยงเปิดใจบีปิยวันเตรียมสละโสดลั่นระฆังวิวากับแฟนหนุ่มพาทีติดตามได้ในสนามเป้าข่าวเที่ยง
แผ่นดินไหวอีกแล้ว
ค่ะ
ไหวไล่เป็นลูกระนาดจากประเทศหนึ่งไปประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งและไปอีกประเทศหนึ่ง เริ่มกันตั้งแต่3 ทุ่มเมื่อคืนนี้ตามเวลาในไทยซึ่งตรงกับเวลา5
ค่ะ
ทุ่มครึ่งนะครับในไทยก็3 ทุ่มครึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นที่เดิมอีกแล้วนะครับนั่นก็คือ เกิดแผ่นดินไหว 7.4 ริกเตอร์ทางนอกชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศญี่ปุ่นซึ่ง USGS แจ้งว่าศูนย์กลางแผ่นดินไหวเกิดขึ้นใต้ทะเลลึก 25.6 กิโลเมตรนี่แหละฮะสั่นที่กรุงโตเกียวนะครับนี่จากภาพของ NHK โดยจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ห่างจากเมืองเซนไดจังหวัดมิยางิ 66 กิโลเมตรใกล้ๆกับที่เดิมเลยนะครับ และห่างจากจังหวัดฟุกุชิมะ118 กิโลเมตรทั้งสองแห่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงหลังเกิดเหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหวและคลื่นยักษ์สึนามิเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมา
ค่ะข้าม
และหน้าลูกที่ 2ข้ามไปที่เม็กซิโก
ค่ะ ข้ามทวีปไปเลยนะคะก่อนหน้านั้นนะคะเวลาในไทยประมาณ2ทุ่มกว่าๆก็เกิดแผ่นดินไหวความรุนแรงลดหลั่นลงมาค่ะอยู่ที่ 6.5 ริกเตอร์ไปที่เม็กซิโกนะคะเกิดบริเวณภาคใต้และภาคกลางเวลาในท้องถิ่นของเขาอยู่ที่ช่วงเช้าอยู่เลยประมาณ 8 นาฬิกานะคะศูนย์กลางนี่อยู่ลึกใต้พื้นดิน 167 กิโลเมตรบริเวณภูมิภาคเวลาครูซซึ่งแรงสั่นสะเทือนเนี่ยคนที่อยู่ในกรุงเม็กซิโกซิตี้ก็รับรู้ได้แต่ว่าณขณะนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหายใดๆค่ะ
ตี 1:30 สำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าเกิดแผ่นดินไหวที่บริเวณพรมแดนไทยลาวทางทิศเหนือของตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
ขนาด 3.3 ริกเตอร์ พอไปอีกตอน 1:35 ใกล้ๆกัน
ค่ะ ค่ะ ใกล้ๆกันเลยนะคะเกิดแผ่นดินไหวขนาด 4.2 ริกเตอร์ค่ะห่างจากไทยไป 118 กิโลเมตรเกิดขึ้นในประเทศพม่านะคะแล้วก็คาดว่าเหตุดังกล่าวไม่กระทบกับประเทศไทย
สำหรับแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นเมื่อคืนนี้ตอน
ค่ะ
3 ทุ่มเนี่ยนะครับมีผู้เสียชีวิต 2 คนบาดเจ็บอีก130 คนซึ่งโฆษกของสำนักดับเพลิงญี่ปุ่นบอกว่าผู้เสียชีวิต 2 คนเป็นชายวัย 79 ปีช็อกส่วนหญิงวัย 60 ปีเสียชีวิตเนื่องจากถังออกซิเจนไม่ทำงานไฟดับขณะที่สำนักงานตำรวจกล่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 132 คนแผ่นดินไหวคราวนี้มีไฟไหม้ 3 จุดแก๊สรั่ว 13 แห่งไฟดับหลายพื้นที่ของเมืองเซนไดรวมทั้งพื้นที่ใกล้เคียงแล้วยังมีรายงานอีกว่าพบแก๊สและน้ำประปารั่วไหลในบางพื้นที่ด้วย
ค่ะและ Aftershock ครั้งนี้นะคะบริษัทเทปโก้ก็สั่งให้มีการอพยพเจ้าหน้าที่ที่กำลังแก้ไขปัญหานิวเคลียร์ในโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะไดอิจิออกจากพื้นที่โดยทันทีรอจนกว่าจะมีการยกเลิกเตือนสึนามิแล้วก็ค่อยเข้าไปปฏิบัติงานใหม่นะคะแต่ว่าณขณะนี้ก็ยังไม่พบความเสียหายต่อโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ขณะนี้ สำนักอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นได้ยกเลิกการประกาศเตือนภัยสึนามิราวครึ่งชั่วโมงต่อมาหลังจากเกิด after shock นะคะขณะที่สำนักงานความปลอดภัยนิวเคลียร์ญี่ปุ่นก็ได้แถลงว่า after shock เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทำให้สายไฟฟ้าด้านนอก 2 ใน 3 ของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์อีกที่หนึ่งก็คือโรงไฟฟ้าโอนากาวะซึ่งอยู่ทางเหนือของจังหวัดฟุกุชิมะไม่ทำงานซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้รีบเข้าไปเร่งแก้ไขแล้วแต่ว่าจริงๆโรงไฟฟ้าแห่งนี้เนี่ยได้ปิดการดำเนินงานมาตั้งแต่เกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อครั้งนู้นแล้ววันที่ 11 มีนาคมส่วนอีกที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบก็คือโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ฮิกาชิโดรินะคะประสบปัญหาไฟฟ้าไม่ทำงานเช่นกันแต่ว่ามีระบบปั่นไฟสำรองฉุกเฉินซึ่งยังคงใช้การได้ก็เลยทำให้ระบบหล่อเย็นของแท่งเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ไม่หยุดการทำงานทั้งนี้เทปโก้กล่าวนะคะว่าเจ้าหน้าที่เริ่มปฏิบัติการฉีดไนโตรเจนลงไปในเตาปฏิกรณ์หมายเลข1อีกครั้งเพื่อป้องกันการระเบิดของไฮโดรเจนหลังจากไม่พบรายงานความผิดปกติใดๆต่อโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจินี้ค่ะ
ครับ
นะคะมากันที่เรื่องของบ้านเราบ้างนะคะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูนะคะต้องเร่งเข้าช่วยเหลือโดยด่วนหลายหน่วยงานทีเดียวค่ะพูดถึงสถานการณ์โดยรวมนะคะสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดภาคใต้ตอนนี้มีพื้นที่ที่ต้องจับตามองทั้งหมด
สถานการณ์ภาคใต้
5 จังหวัดก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสุราษฎร์ธานีพัทลุงตรังและชุมพรโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นเชิงเขานะคะเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยก็ยังมีน้ำไหลลงมาจากเขาเรื่อยๆอีกทั้งมีปริมาณดินอุ้มน้ำสะสมค่อนข้างมากแต่ว่าสถานการณ์น้ำท่วมโดยรวมในภาคใต้ขณะนี้ถือว่าเริ่มคลี่คลายฝนก็ตกน้อยลงกว่าเดิมยกเว้นในบางพื้นที่นะคะที่ยังหนักอยู่ก็คืออำเภอสิชลและอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะการเดินทางยังเข้าถึงอย่างยากลำบากทีเดียวก็ต้องเร่งดำเนินการช่วยเหลือเยียวยากันนะคะอีกพื้นที่นะคะที่ยังค่อนข้างประสบปัญหาอยู่ก็คืออำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีสถานการณ์น้ำท่วมค่อนข้างหนักเพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่รับน้ำเป็นจุดรับน้ำพอดีมีน้ำไหลจากหลายพื้นที่เข้ามายังอำเภอดังกล่าวอีกทั้งตอนนี้มีอีกปัญหาเกิดขึ้นก็คือปัญหาการผลิตน้ำประปานั่นเองตอนนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะต้องเจอกับปัญหาการขาดทั้งน้ำสะอาดและน้ำดื่มด้านคชอ.หรือว่าการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยก็เลยเร่งให้ทุกหน่วยงานนะคะระดมเครื่องไม้เครื่องมือหรือรถที่ใช้ในการผลิตน้ำสะอาดไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานกองทัพไทยนะคะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงอื่นๆให้เคลื่อนย้ายเครื่องผลิตน้ำจากจุดต่างๆตอนนี้ให้ไปที่สุราษฎร์ธานีก็คาดว่าวันนี้น่าจะได้ประมาณ16เครื่องนะคะหน่วยงานต่างๆที่รับขอบริจาคตอนนี้ก็อาจจะให้เร่งขอรับบริจาคเป็นพวกน้ำดื่มและภาชนะรองรับน้ำไปก่อน
ครับ
ค่ะ
โอ้คนตอบว่าประธานสโมสร
ค่ะ
อาร์มี่ยูไนเต็ดคือใครเยอะเลยนะครับ
ค่ะ เยอะเลยค่ะถูกด้วยค่ะ
<laughs> ยังไม่บอกเดี๋ยวเราจะโฆษณาก่อน
ค่ะ
สงสัยคนอยากได้เสื้อเยอะและอยากจะไปเชียร์ทีมนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ เสื้อสวย นะคะ
เอาพักโฆษณากันสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูเรื่องปุ๋ยที่ว่าเช้าขึ้นเย็นระงับการขึ้น
ค่ะ อ่ะยังไงนะคะสักครู่เดียวค่ะ
ครับ